ในข้อ 13 ครับ เด็กๆนึกถึงคลิปหนีบกระดาษเนาะ ลวดเสียบกระดาษตัวหนึ่งนะครับ มีส่วนโค้งเป็นครึ่งวงกลมนะดังรูป ถ้ามีลวดยาว 260 เซนติเมตร นะครับจะเอามา ตัดแล้วก็จับมันโค้งนะ ทำลวดเสียบกระดาษเนี่ยนะครับเขาอยากรู้ว่าจะทำได้มากที่สุดกี่ตัว นั้นเราก็ต้องรู้ก่อนว่าลวดเสียบกระดาษ1ตัวเนี้ย ต้องใช้ ความยาวลวดทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ1ตัวจะใช้ความยาวลวดไปเท่าไหร่ นะ โอเค เรารวมช่วงที่เป็นทางตรงก่อนเนาะ รวมช่วงที่เป็นทางตรงก่อน อย่างตรงนี้ 2.9 มันก็จะเท่ากับ ตรงนี้ด้วยใช่ป่ะ ตกลงมี 2.9 อยู่ 2 เส้น เห็นนะครับมี 2.9 อยู่ 2 ช่วงไม่ใช่ 2 เส้น 2 ช่วงนะ แล้วก็อยู่ตรงช่วงนี้ 2.2 ตรงนี้ก็จะ 2.2 ด้วย ก็มี 2.2 อยู่ 2 ช่วง มี 0.95 2 ช่วงเหมือนกัน นี่คือพวกที่เป็นทางตรง นะครับ เพราะฉะนั้น 1 ตัว จะใช้ ลวด ยาว เท่ากับ เอาช่วงทางตรงรวมกันก่อนนะครับ 2 คูณด้วย 0.95 บวก 2.2 บวก 2.9 นะนี่เป็นช่วงทางตรง นะ แล้วก็ สูตรของพวก ครึ่งวงกลมครึ่งวงกลม เส้นรอบวงนะเส้นรอบวงของวงกลม เส้นรอบวงมันจะเป็น2พายรัศมีใช่ป่ะ2พายรัศมี2พาย r นั้นถ้าเราเอาแค่ครึ่งเดียว เอาแค่ครึ่งวง มันก็เหลือ1พาย r ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับว่ารัศมี r ของแต่ละช่วงนั้นเป็นเท่าไหร่ก็แทนค่าไป นะครับ เอา อันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้รัศมี R จะเป็นเท่าไหร่ เส้นผ่านศูนย์กลาง 1.4 แสดงว่ารัศมี R ต้องเท่ากับ
0.7 ครับ
รัศมี R ตรงนี้จะเป็น 0.7 เพราะฉะนั้น เปลี่ยนสีดีกว่า ไปซ้ำกับสีที่ผมเขียนข้างล่างแล้วเขียนข้อความไปแล้ว นี่เป็นรัศมีอันที่1 1 พาย r ก็ พาย r นั่นเองนะครับพายคูณกับ 0.7 อันหนึ่งละ ไปบวกกับอันอื่นๆอีก ความยาวโค้งตรงนี้เราคิดแล้วนะ ต่อไปความยาวโค้งอันนี้ ถ้ารัศมีเป็น ถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางเป็น 2.1 เส้นผ่านศูนย์กลางเป็น 2.1 แสดงว่ารัศมีก็ต้องเป็น
1.05 ครับ
1.05 R2 เป็น 1.05 มันก็จะไปบวกกับ พาย คูณด้วย R2 เกือบครบแล้ว ท่อนสุดท้ายแล้ว ลังเล สีอะไรที่ <laughs> สีนี้แล้วกัน ระหว่างสีนี้กับสีนี้ ช่วงนี้ เส้นผ่านศูนย์กลางมัน 2.8 แสดงว่ารัศมีของมัน R3 ต้องเป็น ครึ่งหนึ่งของ 2.8 เท่ากับเท่าไหร่ครับ
1.4 ครับ
รัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง มันก็บวกด้วย พาย คูณด้วย 1.4 ดังนั้นเนี่ย ตรงเนี้ย เราสามารถดึงตัวร่วมพายได้ใช่ปะ เดี๋ยวเราจะดึงตัวร่วมพายนะ เลขก่อน 0.95 กับ 5.1 6.05 2คูณด้วย 6.05 ทีนี้พวกที่เป็น ครึ่งวงกลมเราดึงตัวร่วมพาย คูณด้วย 0.7 บวก 1.05 บวก 1.4 2 คูณด้วย 6.05 เขาต้องการคำตอบเป็นแบบไหน โอเค 12.1 บวกกับ พายคือ 22/7 นะครับ โจทย์กำหนดมาให้ 0.7 บวกกับ 2.1 ขอโทษ 0.7 บวกกับ 1.4 ก็เป็น 2.1 นะครับ 2.1 ไปบวกกับ 1.05 ก็เป็น 3.15 นะครับ นึกถึง 315 หารด้วย 7 7 4 28 7 5 3 5 ถ้าเป็น 315 ตั้งแล้ว 7 หารมันจะได้ 45 แต่ตอนนี้มันทศนิยม 2 ตำแหน่งครับ ดังนั้นคำตอบแทนที่จะเป็น 45 ก็ต้องทศนิยม 2 ตำแหน่งเป็น 0.45 นะตอนที่เอาตัวนี้ไปตัดมันจะตัดได้ 0.45 เอา 0.45 ไปคูณกับ 22 0.45 คูณ 2 คูณ 11 คูณ 22 นะก็คือคูณด้วย 2 คูณด้วย 11 เนาะ 0.45 คูณ 2 ได้ 0.9 0.9 คูณ 11 ก็ได้ 9.9 นะ 12.1 บวกด้วย 9.9 ก็จะเป็น 22 เซนติเมตร นะครับในการทำ1ตัวนะครับใช้ลวด 22 เซนติเมตร มีลวดอยู่ โจทย์บอกว่ามีลวดอยู่260เซนติเมตร เพราะฉะนั้นจะทำ ลวดเสียบกระดาษได้ อยากรู้ว่ากี่ตัวก็ต้องตั้งหารกันเนาะ ถ้าเหลือเศษทำไงเนี่ย ตอบกูกันถ้าเหลือเศษทำไง ซาเช่ครับถ้าเหลือเศษทำไงครับอันนี้มันหารไม่ลงตัวอยู่แล้วล่ะ ตอบกูกันถ้าเหลือเศษทำไง
เอาจำนวนเต็มนะครับ ตัดเศษออกไปครับ
ได้นะถ้าเหลือเศษก็คือ มันอาจจะเหลือความยาวไม่ถึง22เซนเช่นอาจจะเหลือสัก7เซน หรืออาจจะเหลือสัก10เซนหรืออาจจะเหลือสัก15เซนนะก็ต้องทิ้งไป นะ เอาแต่จำนวนเต็มแล้วปัดเศษทิ้งก็ใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ นะ เอาแต่ผลลัพธ์ที่เป็นจำนวนเต็มนะครับแล้วก็ตัดเศษทิ้งไปนะครับ เอาละ260 22หารเนาะ22 1 22 22 1 22อ้าวเหลือ18เซน ก็ทำได้ทั้งหมด11ตัว แล้วเหลือเศษ เหลือลวด ยาว18เซน ซึ่งตรงนี้ต้องทิ้งไป สรุปข้อนี้ตอบ11ตัว เอาช่วงนี้ก่อน มีจุดไหนที่งงๆสงสัยบอกครูมานะ ครูถามที่มาตรงนี้ที ตรงนี้มาอย่างไง พวกเนี้ยมาอย่างไง ขอเช็คกันนะ ตอนนี้มีใครกำลังโน้ตช่วงนี้อยู่ไหม เงียบ <laughs> อ่ะ มีใครกำลังโน้ตช่วงนี้อยู่ส่งเสียงบอกคุณหน่อยครับ อ่ะงั้นกลับมาตรงเมื่อกี้เนาะ เส้นรอบวงของวงกลมทั้งวงเนี่ยมันใช้สูตรว่าไงนะ
2 พาย r ครับ
นะถ้ารัศมีเป็น r เส้นรอบวงมันทั้งวงมันก็จะเป็น2 พาย r งั้นถ้าเราตัดเอาแค่ครึ่งวง มันก็ต้องเป็น1 พาย r ใช่ไหม
ใช่ครับ
1 พาย r นั่นเองนะครับเอาพายคูณกับรัศมีนะครับ โน้ตตรงนี้ไปด้วยนะครับกลับไปจะได้ ตอนที่ดูทวนจะได้นึกออกว่าเฮ้ยตรงนี้มาอย่างไงวะเนี่ยมันอะไรวะเนี่ย